การตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้อาการนี้พบได้บ่อยถามในโซเชียลมีเดีย
ครับ อืม
มันเป็นเครื่องมือหนึ่งช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ในหน้าเดียว
ผมเรียกว่า Mandala Art
มันดังขึ้นมาเนี่ยเพราะมีนักเบสบอลคนหนึ่งเอามาใช้กับการกำหนดเป้าหมายชีวิตตัวเอง
ครับ ใช่
Investment Master รับปรึกษาจัดหาเงินทุนธุรกิจจากนักลงทุนและสถาบันการเงิน
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับวันนี้มาพบกับคุณหมอเพราะว่าได้พูดคุยหลายเรื่องก้องสตอรี่มาพบแพทย์แล้วกันแต่แพทย์คนนี้สามารถคุยเรื่องครับทั้งเรื่องธุรกิจเรื่องส่วนตัวเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องทำไงได้ธุรกิจของเราเติบโตไปข้างหน้าคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีเรื่องสงสัยอยากถามคุณหมอ
วันนี้มีสงสัยเรื่องอะไรพี่
หลังๆอ่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคือเรื่องของการตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้
ครับ ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเชื่อว่ามีข้อมูลแล้วกันนะเวลาเรากดโทรศัพท์เรามีข้อมูลแบบว่าไหลบ่าเข้ามาเนี่ยพอตัวเลือกเยอะ
ครับ ครับ
ก็การตัดสินใจได้น้อยลงถึงขั้นป่วยเป็นโรคบอกตัดสินใจไม่ได้อาการนี้พบได้บ่อยนะ
ครับครับ
<laughs> ใน Facebook โซเชียลมีเดียเพื่อนๆหลายคนว่าจะทำสิ่งเหล่านี้ฉันจะเลิกกับเขาดีไหมไปเที่ยวปีใหม่กันยังไงดีกินอะไรดี
ยังไงพี่ นี่อ่ะ เออเนี่ยเมื่อวานผมเพิ่งเห็นเหมือนกันเห็นใน Facebook ลูกน้องเลขาผมเที่ยงนี้นายจะกินอะไรดี ให้เดินมาถามวะ
เพื่อนๆเป็นเปล่าเป็นปัญหาเรื่องการตัดสินใจรู้สึกไม่สบายใจเวลาคนให้เลือกน้องๆหลายคนแบบตายเลยเวลาถูกให้ตกลงจะเอาไงก็แค่เลือกมาซ้ายหรือขวาหรือบางทีบอกว่าเวลาไปซื้อของเนี่ยไปคนเดียวไม่ได้
ครับ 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 ครับครับ อืมอืมอืม
หรือหนักเข้าก็ไอ้คำถามบางเรื่องที่สำคัญในชีวิตที่ต้องตัดสินใจ A กับ B ไปทางถามในโซเชียลมีเดีย
ครับ อืม
ถามในคนที่ไม่รู้เรื่องราวมากกว่าตัวเราด้วยซ้ำ
อืม ใช่
ไอ้แบบเนี้ยในเชิงทฤษฎีเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมีเครื่องมือในการช่วยหรือเปล่าคุณหมอ
แก้ไง ผมเรียกว่า Mandala Art
คนที่มีหัวเป็นงู
เนี่ยไอ้นั่นเมดูซ่า Mandala คือแบบนี้เห็นปะพี่ก้องเคยเห็นปะอย่างเงี้ยไอ้ที่มันเป็นแบบลายๆมันจะเป็น
นะ
ในอินเดียมันเป็นกงล้อเป็นความหยินหยางสมดุลอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยทีเนี้ยผมเอาเรื่องเนี้ยมา
ครับ
adapt ในที่ทำงานนี่ตัวนี้เห็นแผ่นนี้ไหมฮะคืออย่างงี้
มันคือ
เวลาเราตัดสินใจอะไรไม่ได้เนี่ยเช่นจะกินอะไรที่ไหนดี
ครับ
ใช่ไหมเราก็ใส่โจทย์นะใส่โจทย์ไปตรงกลางพี่ขออนุญาตเอาวางตรงนี้แล้วกันเนาะ
ฮะ
กินที่ไหนดีแล้วเราก็จะแตกกันมาเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 8พี่ก้องอยากกินข้าวที่ไหนดีอาเที่ยงเนี้ย
กินต้ม
มีอะไรฮะอาหารอีสานเนาะฟาสต์ฟู้ด
อยากกิน อิตาเลียน
อิตาเลียน
อาหารตามสั่ง
บอกว่าเอาอาหารอีสานก็ได้ตรงเนี้ยเราก็มาใส่ตรงนี้ครับอาหารอีสาน
มันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ในหน้าเดียวแล้วทำให้เราต่อยอดความคิดได้
หน้าเดียว ถูกต้องไม่ต้องเสียเวลา
ครับ ตัดสินใจไม่ได้จะได้เลือกก่อนเหมือนเซตกับสับเซตเอาเรื่องใหญ่ก่อนแล้วค่อยแตกเรื่องย่อยไป
ใช่ ใช่เวลาผมทำกับภรรยาผมใช้อย่างนี้กินอะไรใช่ไหมเราแตกกันรอบเดียวนั่งคุย1 ชั่วโมงหลังจากนั้นมาเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้แหละก็วนกันไป
เป็นครอบครัวอะไรวะเนี่ยคืออ่านยกตัวอย่างเช่นจะกินอะไรดีอันข้างบนสุดเป็นอาหารอีสานอาหารอีสานก็คือไปแยกหมวดกันอาหารอีสานส้มตำแซ่บ
อาหารอีสาน นะปุ๊บ มี ต้มแซ่บคอหมูย่างลาบ
ลาบ โอ้น้ำลายไหลปีดน้ำตกน้ำตก
ปึ๊บ น้ำตก
ยำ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 
ยำ สมมติอย่างนี้เสร็จอะครับพอเราแตกเนี่ยเขาเชื่อกันว่าสมองคนเราเนี่ยตอบสนองต่อการเติมในสิ่งที่ขาดพอเราเติมเสร็จปุ๊บมันจะเจอทางเลือกเต็มไปหมดเพราะเวลาเราจะเลือกกินอะไรไม่ได้เราก็กลับมาดูซิอ๋อนี่ไงอยากกินอันนี้ พอดีเลย
อ๋อมันช่วยลดการวนและวุ่นวือของคนได้
ครับแต่จะบอกว่าจริงๆเคล็ดลับตรงนี้ผมเอามาใช้กับเรื่องงาน สมมติว่าตั้งแผนกหนึ่งขึ้นมาอยากพัฒนาใช่ไหมหรือเกิดปัญหาสมมุตินะนี่คือลูกน้องผมนะอ่ะเอา Mandala Art ไปแตกซิว่าตอนนี้มีปัญหาในแผนกนี้คุณคิดว่าต้องแก้ยังไงเขาก็จะเริ่มแตกเป็นเรื่องๆออกมา
อ๋อมันใช้ได้ด้วยเหรอคุณหมอเช่น
ขยายฐานลูกค้า ลดปัญหาสินค้าค้างสต็อก Bartercard เครื่องมือช่วยธุรกิจ SME สนใจติดต่อได้ที่ Line @rynx Bartercard
ปัญหาอะไรแล้วเราเอามาใช้ Mandala Art แก้ไขปัญหา
สมมุตินะครับผมบอกว่าตอนนี้ได้รับ complain ว่าเราดูแลลูกค้าไม่ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มแตกว่าเกิดจากคนเกิดจากสิ่งแวดล้อมไหมเกิดจากเขาขาดความรู้ไหมแล้วเราก็ไปตอบว่าจากคนเกิดจากน้องไม่มีความรู้น้องเขาไม่ได้รับการ
ครับ ครับ
train information ไม่พอสื่อในการอธิบายไม่มีพอเสร็จปุ๊บเราจะเอาใบนี้ไปแก้ปัญหา
ครับ โพยหนึ่งใบอาจจะสามารถแก้ไขปัญหาชีวิตได้แล้วผมทราบมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ไอ้ Mandala Art มันดังขึ้นมาเนี่ยเพราะมีนักเบสบอลคนหนึ่งเอามาใช้กับการกำหนดเป้าหมายชีวิตตัวเอง
ครับ ใช่ ใช่โหพี่ผมชอบมากเอามาจากหนังสือเล่มนี้การจัดระเบียบความคิดตัวนี้ผมใช้มาตลอดเลยขออนุญาตยกตัวอย่างนะน่าสนใจพอดีตอนนั้นน่ะนักเบสบอลอันดับหนึ่งญี่ปุ่นพอเขาให้สัมภาษณ์เขาถามว่าเฮ้ยทำไมคุณเป็นนักเบสบอลอันดับหนึ่งอะทำยังไงปกติคนจะตอบว่าพอดีผมมี passion ผมอะไรอย่างนี้นะอันนี้ไม่ตอบอย่างเขาก็บอกว่าเขาใช้
ครับ
Mandala Art ครับเวลาตอบมันก็เป็นอย่างนี้ครับเขาจะเขียนมาว่าที่เขาได้อันดับหนึ่งเนาะหนึ่งร่างกายแข็งแรงทักษะต่างๆพลังของบอลใช่ไหมครับบุคลิกภาพรวมถึงโชคมีโชคด้วยพี่ แล้วเขาก็แตกต่อว่าโชคคืออะไรทักทายเก็บขยะทำความสะอาดท่าทีต่อกรรมการอ่านหนังสือคิดบวก
ก็คือมี8หัวข้อย่อยก็จะไปแตกอีก8หัวข้อย่อยเพื่อในการพัฒนาความคิดร่างกายเป้าหมายของเขา
ใช่ ใช่พี่เพราะฉะนั้นนักกีฬาคนนี้ที่เขาเก่งมันมาเป็นอันดับหนึ่งเขาไม่ได้แค่ร่างกายแข็งแรงไม่ใช่แค่ขว้างบอลแม่นแต่เขารวมถึงหลายๆอย่างแล้วโชคเกี่ยวอะไรยกตัวอย่างพี่สมมติว่าตอนที่เขาเป็นตัวสำรองแล้วปรากฏว่ามีตำแหน่งว่างตำแหน่งหนึ่งเขาไปโหมาเช้ากับดึกนะครับขยันซ้อมไม่เคยขาดทักทายทุกคนถามว่ารุ่นพี่จะรักปะ
รัก
พอรุ่นพี่รักเสร็จพอมีตำแหน่งหนึ่งว่างพอดีอ่ะให้มันดูแล้วกันให้โอกาสเด็กไม่ใช่เพราะเด็กคนนั้นเก่งนะแต่เด็กคนนั้นนิสัยดีนี่ก็เป็นหนึ่งในเวหรือแนวทางที่ทำให้เขาสำเร็จ
ซึ่งอันนี้หลายๆเรื่องเลยบางทีคนที่สำเร็จเนี่ยหลายคนเวลามองบอกว่าเขาโชคดีซึ่งจริงอย่างที่คุณนักเบสบอลเขาเขียนว่าไอ้ความโชคดีเนี่ยมันอยู่ที่การเตรียมตัวพร้อม
ใช่
ในวันที่โอกาสมาถึง
มันมีกราฟตัวนึงดีมากไอ้ความ lucky จุดเนี้ยคือจุดตัดเกิดจากการเตรียมพร้อมและโอกาสมาถึงเวลามีโอกาสมาถึงแต่เราไม่พร้อมไงมันก็จะไม่โชคดี
ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมเนี่ยไอ้โอกาสที่มันมาเราก็จะมองไม่เห็นนี่แหละอาจจะช่วยแก้ปัญหาจากเรื่องเล็กๆว่าวันนี้จะกินอะไรดีผมมีโอกาสได้เจอคุณหมอและถามคุณหมอได้ทันก็เลยเป็นเรื่อง Mandala Art ได้พอดีเลย
กลายเป็นเรื่องงานอีกละ <laughs> ครับผม
<laughs> สำหรับเพื่อนๆนะฮะถ้ามองจะหาเครื่องมือทำให้เราตัดสินใจได้แม่นขึ้นและทำให้เราสามารถมองเห็นภาพรวมทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
ได้ด้วยกระดาษแผ่นเดียว Mandala Art ที่คุณหมอแบ่งปันในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเราทุกคน
ครับ ครับ ครับผม
ครับขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคร
สวัสดีครับขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ ครับ จริงๆแล้วคุณหมอผมก็แอบทำของผมเหมือนกันผมก็เขียนว่าทำยังไงให้สามารถมีธุรกิจพันล้าน
ทำไหม เออ
ภายในเวลา5ปีพันล้านเนี่ยจากธุรกิจอะไรแล้วต้องทำตัวยังไงด้วย
ครับ ครับ